สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่างติ๊กนะครับวันนี้ก็ มาแก้ไขนะครับแจ็ครุ่นนะครับตัวนี้ เค เจ เค เค เจ เค นะครับตัวนี้ เอ่อเขารุ่นอะไรเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ่ะ เอ่อปัญหาที่เขาแจ้งมานะครับ <coughs> ปัญหาที่แจ้งมานะครับก็คือ กดย้ำไม่ทำงานนะครับผมก็เปิดสวิตช์นะครับ อ่ะเปิดสวิตช์ปุ๊บใช่ไหมครับไฟขึ้น หน้าจอไม่ไฟไม่ไฟไม่สว่างนี่หน้าจอเสียนะครับเปลี่ยน แต่นี้ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับก็มาเช็คดูเขาว่ากดย้ำไม่ทำงานเขามาดูครับเนี่ยกดย้ำเนี่ยไม่ทำงานใช่ไหมครับ เราเหยียบไปนะครับมันมีต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่มีเห็นไหมครับไม่ย้ำ อืม นะครับไม่ย้ำ แต่ว่าถ้าเกิดเราย้ำตัวนี้นะครับกดย้ำตัวนี้ กดย้ำตัวนี้นะครับ อ่าแต่ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ก็เช็คอาการเบื้องต้นนะครับผมก็ยกหัวขึ้น นะครับ อ่ายกหัวขึ้นนะครับก็ดูแล้วตัวนี้ก็ยังทำงานเอ่อสปริงน็อตไม่หลุดนะครับ ยังควบคุมได้นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมตัวย้ำนะครับตัวนี้มอเตอร์ มีดนะครับตัวนี้หยดน้ำมันนะครับเดี๋ยว เราก็หยดน้ำมัน ตรงเอ่อชุดมีด ชุดฟันนะครับ ตัวนี้นะครับผมเช็ค ก็คือ นะครับกด ไม่ทำงานนะครับผมกดย้ำหน้าย้ำหลังนะครับอ่ากดไปแล้วนะครับ เขาก็จะย้ำ แต่ว่าไม่ทำงานนะครับตัวนี้ไม่ย้ำไม่ย้ำให้ นะครับมันจะดังกืดกืดก่อนนะครับแต่ว่าไม่ทำงาน อ่าอ่ะเรากดออกกดออก กดออกก็แล้วนะครับไปเช็คที่ สายไฟนะครับตัวนี้ อ่าเช็คสายไฟ ขยับขยับนะครับ อ่าขยับขยับครับ อ่าทำงานแล้วครับดังแตกๆแล้ว ปัญหานี้นะครับเจอบ่อยนะครับเนื่องจากเรายกหัวขึ้นหัวลงนะครับ มีอะไรไปสัมผัสที่สายไฟด้านหลังนะครับก็ทำให้ เสียนะครับตัวนี้ ก็ยัดเข้าไปแน่นๆนะครับยัดเข้าไปแน่นๆก็ใส่ตรงนี้ให้แน่นๆนะครับจะได้หายอ่ะลอง อ่ะเช็คดูครับก่อนเรียกช่างจะได้ไม่เสียตังค์อ่ะ ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับตรวจสอบด้วยยังไงเลยตรวจสอบนะครับ ก็ถ้าเกิดกดตัวนี้ไม่ทำงานนะครับเราให้มาย้ำดูว่าตัวนี้ทำงานไหมถ้าตัวนี้ทำงานนะครับ แปลว่าอุปกรณ์ยังสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาค่อยมาไล่ว่าที่สายไฟหรือว่าที่มอเตอร์ตัวย้ำนะครับมีปัญหา แต่ตัวนี้เช็คดูไปที่สายไฟนะครับ อืม เนี่ยครับตัวนี้ปกตินะครับแต่ว่า ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนี่ผมก็ใช้ได้ละ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดติ๊กก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับช่างติ๊กนะครับจำไว้นะครับรุ่นนี้นะครับแบ่งแบ่งปันความรู้กันนะครับ ไม่ให้เสีย นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ